ช่อง 7 HD ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้หนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะ 10 นักสู้ของเราได้ รับเงินรางวัล 1 ล้านบาทสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดรไมเออร์ เราอยู่ในรอบ Quick Round นะครับกับนักสู้ที่เหลือทั้ง 8 ท่านนะครับและเงินสะสมที่สะสมอยู่ตอนนี้ 36,000 บาท มาอีกแล้วอุปกรณ์
หนูเตรียมพร้อม
อะไรอีกครับเนี่ย
ช้างไทยชัยโย
อ๋อ เตรียมตัวมาพร้อมเพราะรู้ว่าวันนี้จะต้องตอบคำถามแล้ว
ถูกต้องครับ
มั่นใจไหมว่าเราจะตอบได้
78.5 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
มันเป็นอะไรความถี่หรืออะไร
ความจำหนูเลยค่ะ
ไม้เป็นไงวันนี้
ดีครับก็
คิดว่าคุณกาแฟจะตอบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมช่างอยู่ในใจฮะ
อ๋ออยากให้เขาไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่
เหมือนกันค่ะ
หญิงแย้
อยากให้เขาไปเหมือนกันเพราะว่าคือจริงๆแล้วเพิ่งฉีดโบท็อกซ์มาได้ไม่นานแล้วแบบ
ออกเสียงใหม่เสียง
โบท็อกซ์ แล้วคือตอนนี้คือโบท็อกซ์กำลังแบบ จะหมดฤทธิ์แล้วอะค่ะเพราะว่ายิ้มเยอะไปหน่อยค่ะ
แหมคุณกาแฟเรียกเสียงหัวเราะได้ดี
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ พร้อมไหมครับ
สู้
10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พร้อมไหมครับ 10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับทำให้มีให้เป็นขึ้นด้วยวิธีต่างๆกัน ถูกต้องครับ สร้าง
เป็นไร
38,000 บาท
บิล
คนต่อไปหญิงแย้ครับตั้งสติให้ดีอย่าไปวอกแวกกับคุณกาแฟ
ไม่มองนะไม่มอง
เอาล่ะ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แม่พิมพ์ทำด้วยแผ่นโลหะหรือไม้ใช้ในกิจการพิมพ์ถูกต้องครับบล็อก 40,000 บาทสะสมไปแล้วมาถึงคนต่อไปคุณมิกกี้
ค่ะ
10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำให้งอกทำให้เกิด ทำให้งอกทำให้เกิด นึกอะไรได้พูดออกมาเลยครับ เร็วครับหมดเวลาครับ มีใครตอบได้ไหมครับ
ค่ะ
เพราะ
นี่
เพราะถูกต้องไงมันจะทำให้มันงอกถั่วเนี้ยทำให้งอกก็คือเพาะ
คำสั้นคือยากมาก
ยาก
ใช่คำสั้น
คุณมิกกี้
ค่ะ
ถ้าตอบไม่ได้รู้ตัวไหมต้องเป็นยังไง
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้เลยทำไมดูใสๆแบบนี้
รู้แค่อย่างเดียวค่ะ
รู้ว่า
วันนี้ต้องเป็นเมียพี่ไม้ค่ะ
ไอตอนแรกผมมานะครับ อยากมานะครับ แต่ตอนนี้เริ่มอยากกลับแล้วครับ
เอาล่ะคุณมิกกี้
ค่ะ
กลัวความสูงไหม
มาก
มาก แล้วเวลาเสียวคุณเป็นไง
รู้สึก
เชิญครับ
ทำไรอ่ะ
เอาไม้นี่ไปก่อน
คือไม่อยากจับไม่อยากแตะต้องเลย
เดี๋ยวนะถ้ารอบต่อไปเราแย่ล่วงนะนี่แบบ
นี่ค่ะ
อาถรรพ์นะจ๊ะ
เอาล่ะเหลือนักสู้อยู่บนเวที 7 ท่าน พร้อมกับเงินสะสมอยู่ตอนนี้ 40,000 บาท เริ่มที่คุณนุชคนต่อไปได้เลยนะครับ 10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เป็นรูเป็นโพรงข้างใน เป็นรูเป็นโพรงข้างใน
ปวง
ถูกต้องครับกลวง 42,000 บาท
นึกว่าไปซะแล้ว
คนต่อไปคุณอ้อยครับ 10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ส่วนที่ไม่ค่อนไปข้างใดข้างหนึ่ง
กลางค่ะ
ถูกต้องครับกลาง 44,000 บาท คนต่อไปคุณต่ายครับ 10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับทำให้เข้าใจเป็นอื่นทำให้เลือน ทำให้เข้าใจเป็นอื่น ถูกต้องครับพรางครับ 46,000 บาท คนต่อไปคุณเมฆดูจะตื่นเต้นหายใจลึกๆคุณเมฆ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ยู่ย่นบานออกจนเสียรูป ยู่ย่นบานออกจนเสียรูป ไม่ใช่ครับหมดเวลาครับ ใครตอบได้ครับ
เยินเยิน
ถูกต้องครับเยิน
เยินมากเลยค่ะหนูเนี่ย
หญิงแย้ตอบเยินเฉยๆไม่ต้องเอามือสะบัดไปตรงไหนก็ได้นะฮะ
เยิน
เยินคุณเมฆเกิดอะไรขึ้น
มันสั้นนะครับ อย่างที่บอกอะคำมันสั้นแล้วมันก็
พอมันนึกไม่ออกมันนึกไม่ออกเลย
ครับ
นะครับโอ้โห
แล้วพอได้ยินเสียงนับได้ยิ่งไปเลยครับ
ยิ้มให้กับคนทางบ้านสักนิดหนึ่ง ถ้าพร้อมเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ เอาละครับและตอนนี้นะครับเหลือนักสู้อยู่บนเวที 6 ท่านพร้อมกับเงินกองกลาง 46,000 บาท ใครจะตกเป็นรายต่อไปเดี๋ยวมาลุ้นกันหลังเบรกโฆษณาครับ กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในรอบ Quick Round นะครับกับนักสู้ที่เหลืออยู่ 6 ท่าน พร้อมกับเงินกองกลาง 46,000 บาท เริ่ม Quick Round รอบต่อไปที่ไม้นนทพันธ์กันเลยครับ 10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ของที่ไม่แข็งมีลักษณะไหลได้อย่างน้ำ
ของเหลว
ถูกต้องครับของเหลว 48,000 บาทครับ คนต่อไปคุณกาแฟ 10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ของเค็มทำด้วยเคยไม่ใช่ครับกับเกลือโขกและหมักไว้
กะทิ กะปิกะปิ กะปิ
ถูกต้องครับ
ได้ยินไหมกะปิ
เดี๋ยว ครูกาแฟครับกะทิมาจากไหนฮะ
ไม่หนูเห็นแบบสระอีก็กะทิไปเลย
อ๋อชอบแสดงว่าชอบอะไรข้นๆ
คือ
ชอบอะไรค้นๆเพราะว่าตอนเรียนวิศวะมีครั้งหนึ่งเคยไปเรียนคณะวิศวะ
ฮะ
แผนกเครื่องแกงวิศวะเครื่อง
ครับ
เครื่องกลฮะ
แกง
เครื่องกล
เอาล่ะและตอนนี้เงินสะสม 50,000 บาทไปแล้วครับครึ่งแสนคนต่อไปหญิงแย้10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ โจรที่ปล้นเรือในทะเล
โจรสลัด
ถูกต้องครับโจรสลัดครับ
ชาใหญ่ชาใหญ่
52,000 บาทคนต่อไปคุณนุชตั้งสติให้ดีครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับคำอธิบายหรือชี้แจงเหตุที่เขียนหรือพิมพ์หนังสือเรื่องนั้นขึ้น
คำนำวะ
ถูกต้องครับคำนำครับ 54,000 บาท คนต่อไปคุณอ้อยครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับทรัพย์สินเงินทองของใช้
สมบัติค่ะ
ถูกต้องครับสมบัติครับ 56,000 บาทคนต่อไปคุณต่ายครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมีความหมายว่าเลือด
โลหิต
ถูกต้องครับโลหิตครับ 58,000 บาท กลับมาอีกหนึ่งครั้งรอบใหม่ที่ไม้นนทพันธ์ครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด
อุบัติเหตุ
ถูกต้องครับอุบัติเหตุ 60,000 บาทแล้วครับตอนนี้เงินกองกลางคนต่อไปคุณกาแฟ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับน่ารักน่าเอ็นดูมักใช้กับหน้าตาผู้หญิงรุ่นสาวถูกต้องครับจิ้มลิ้ม
จิ้มลิ้ม
62,000 บาทแล้วครับตอนนี้ คนต่อไปหญิงแย้ตั้งสติให้ดีครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับลูกแบดมินตัน
ลูกขนไก่
ถูกต้องครับลูกขนไก่ 64,000 บาทคนต่อไปคุณนุชครับ 10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับส่งลูกเมียให้รับใช้แทนส่งดอกเบี้ย
ค่ะ ส่ง
ส่งลูกเมียให้รับ
ขัดดอกขัดดอก
ถูกต้องครับขัดดอกครับ 66,000 บาทคนต่อไปคุณอ้อยครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับภาชนะสำหรับตักน้ำทำด้วยกะโหลกมะพร้าวมีด้ามถือ
กันหลวก
ไม่ใช่ครับ
กระบวย
ถูกต้องครับกระบวยครับ 68,000 บาทจะ 70,000 ได้หรือไม่อยู่ที่คุณต่ายแล้วครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผักกาดหัวที่ดองเค็มหรือหวานแล้วนำไปตากแห้ง
ไชโป
ถูกต้องครับไชโป๊ครับ เอาล่ะตอนนี้เงินกองกลาง 70,000 บาทแล้วครับ บีบหัวใจไปเรื่อยๆเงินยิ่งเยอะแบบนี้ความกดดันยิ่งมากขึ้นคนต่อไปคุณไม้นนทพันธ์10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับลดเลี้ยววกไปวกมา
คดเคี้ยว
ถูกต้องครับคดเคี้ยว 72,000 บาทคนต่อไปคุณกาแฟครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับพูดค่อยๆจับความไม่ได้
พึมพำงึมงำงึมงำงึมงำ
ไม่ใช่ครับ
พึมพำ
พึมพำครับ
ก็ตอนแรกเขาพึมพำแล้วทำไมไม่ให้ล่ะคะ
ไม่ก็ตัวเองพูดเร็วไงต้อง
อ๋อพึมพำ
แบบเน้นๆหน่อย
พึมพำ
เน้นไป
74,000 บาทนะครับตอนนี้สะสมไปแล้วโอ้โห คนต่อไปหญิงแย้ครับ
ค่ะ
10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ กิจที่ทำเป็นประจำ
กิจวัตร
ถูกต้องครับกิจวัตรนะครับ 76,000 บาทนะครับมาถึงคุณนุชบ้าง10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมีฐานะไม่เท่าเทียมเพื่อน
ต่ำต้อย
ถูกต้องครับต่ำต้อย 78,000 บาทคนต่อไปคุณอ้อย10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมีลักษณะที่สู้ไม่ยอมถอย มีลักษณะที่สู้ไม่ยอมถอย
ลนลานตัว
หมดเวลาครับ สู้แบบไม่ยอมถอยคือสู้หัวชนฝา
สามคำแล้วอะ
โอ้โหน่าเสียดายสำหรับคุณอ้อยแล้วเราตกไปเราจะตกใจไหม
ก็อาจจะเสียขวัญนิดนึง
เสียขวัญนิดนึง
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรเรามีค่าทำขวัญ100 บาทไปให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ คำถามต่อไปอยู่ที่คุณต่ายนะครับตั้งสติให้ดีครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับหลงจนจำอะไรไม่ได้ใช้กับคนที่แก่มาก หลงจนจำอะไรไม่ได้ใช้กับคนที่แก่มาก หมดเวลาครับ
หงำเหงือก
ถูกต้องครับหงำเหงือก คุณต่ายนึกไม่ทัน
นึกไม่ทันจริงๆค่ะ
ก่อนไปฝากผลงานสักนิดนึงครับ
ค่ะก็ขอฝากละครช่อง 7 เอาไว้ด้วยนะคะสะใภ้นางรำค่ะปิดกล้องไปแล้วนะคะรอออกอากาศแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือพ่อตาปืนโตภาค 2กำลังถ่ายทำค่ะ
เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ เริ่มควิกราวรอบใหม่ที่คุณไม้นนทพันธ์ครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับชื่อกลองชนิดหนึ่งใช้ในวงลำตัด
รำมนา
ถูกต้องครับรำมนาครับ 80,000 บาทแล้วครับตอนนี้เอาล่ะโอ้ยเข้าใกล้ 100,000 บาทเข้าไปเรื่อยๆคนต่อไปคุณกาแฟครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับระเบียบการที่บอกถึงขั้นตอนของงานที่จะต้องทำตามลำดับ
กำหนดการ
ถูกต้องครับกำหนดการครับ 82,000 บาทคนต่อไปหญิงแย้ครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ที่ไม่สุภาพและลามก
หยาบโลน
ถูกต้องครับหยาบโลนครับ ฝากหญิงแย้เวลาตอบกับจอแล้วกันนะครับอย่าหันไปที่ความหมาย
ค่ะ อ๋อขอโทษค่ะ อ๋อ
เอาล่ะตอบถูกไปแล้วสำหรับหญิงแย้ครับ 84,000 บาทมาถึงคุณนุชนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะมาลุ้นกันว่าข้อนี้จะตอบได้หรือไม่10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับการสร้างภาพขึ้นในจิตใจ
จินตนาการ
ถูกต้องครับจินตนาการ 86,000 บาทใครอยากได้ก็ต้องตอบให้ถูกไปเรื่อยๆนะครับห้ามพลาดเลยทีเดียวเริ่มควิกราวรอบใหม่ที่ไม้นนทพันธ์ครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับคล่องรวดเร็วใช้เปรียบกับการขายของหมดอย่างรวดเร็ว
เทน้ำเทท่า
ถูกต้องครับเทน้ำเทท่า 88,000 บาทครับคนต่อไปคุณกาแฟ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับสิ่งของที่บรรจุหีบห่อสำหรับส่งจากแห่งหนึ่งไปยังอีกแห่งหนึ่ง
พัสดุ บรรจุภัณฑ์ พัสดุภัณฑ์
ถูกต้องครับพัสดุภัณฑ์ครับ
เทน้ำเทท่าพัสดุภัณฑ์โทษนะคะอันนี้คำศัพท์หรือว่าจะพาหนูไปโอลิมปิกคะ
ทำไมฮะ
เอา
ยากมาก
90,000 บาทแล้วครับหญิงแย้ครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับอาการที่เห็นหรือเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งโดยตลอด
ทะลุปุโปร่ง
ถูกต้องครับทะลุปรุโปร่ง 92,000 บาทแล้วครับคุณนุช
ค่ะ
ตั้งสติให้ดี10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อำนาจสูงสุดของรัฐที่จะใช้บังคับบัญชาภายในอาณาเขตของตน
อภิปรายอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ครับ เร็วครับ
ไม่รู้อ่ะ
เร็วครับ หมดเวลาครับ
อธิปไตย
อธิปไตย
อ๋อ
อธิปไตย
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
ทีแรกก็จะไม่จะตอบถูกแล้วล่ะแกล้งตอบผิดไปงั้นแหละลูกค้าโทรมาสั่งข้าวเหนียวปิ้ง
ว้าว
เวลาดูรายการอยู่สนุกไหม
กลัวมาก
เวลาดูเห็นคนอื่นเขาตกสนุก
สนุก ค่ะ
เวลาเราจะตกเองล่ะ
ก็คนอื่นเขาก็ตกได้เราก็ต้องตกได้เหมือนกัน
งั้นถ้าพร้อมเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ
นิ่งมาก
เอาล่ะมาลุ้นกันเลยครับว่าใครจะได้เงินกองกลางกลับบ้านไป 92,000 บาทนะตอนนี้คนต่อไปไม้นนทพันธ์ครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับอาการที่ตกใจหรือกลัวมากจนรู้สึกคล้ายกับผมตั้งชันขึ้น
ขนหัวลุก
ถูกต้องครับขนหัวลุก 94,000 บาทเกิดขึ้นแล้วครับแต่จะเป็นของใครอยู่ที่คุณกาแฟแล้วครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับกรีดกรายทำอะไรไม่จริงจัง
ริบเร
ไม่ใช่ครับ
หยิบยอง
ยังไม่ถูกครับ
หยิบยอง
ไม่ใช่ครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
หมดเวลาครับ เกือบถูกแล้ว
กระหยิบกระหย่องปะกระหยิบกระหย่อง
หยิบโยง
โอ้ย
อุ้ย
หยิบหย่องไม่มีหยิบโยง
ยากมาก
อุ้ยอะไรใกล้เคียงนะครับครับพี่เอ
หนูมีรางวัลข้างเคียงไหมคะ
ไม่มี ไม่ใช่สลากกินแบ่งนะฮะ
เอาลูกไปด้วยเธอ
ยกมือขึ้นบายบาย เป็นความหมายว่าไอ้ลาก่อนลาก่อน
เดี๋ยว
ไม่อันนี้ เอาของไว้ตรงนี้เดี๋ยวให้ทีมงานโยนทิ้งลงไปให้
ก็เหมือนหนังไทยนั่นแหละ
ทำไม
ฉันขอฝากไว้ก่อนแล้วกัน
อยากรู้ว่าอันนี้มันบีบได้จริงเหรอ
บีบได้จริงๆว่าเป็นสลักว่าแล้ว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 
นะ อ๋อ
พี่เออยากเล่น
ว่าแล้ว
อ๋อ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
มันกดได้จริงๆด้วย
ได้จริงๆมาโอ้ยตอนนี้ไตหายแล้วค่ะ
พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ หญิงแย้ครับถ้าคุณตอบไม่ได้ 94,000 บาทเป็นของไม้นนทพันธ์เอาล่ะดูซิว่าหญิงแย้จะตอบได้หรือไม่10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับทำเล่ห์กลทำอุบาย
Pay to buy
ถูกต้องครับเพทุบาย 96,000 บาทแล้วครับเอาล่ะดูซิว่าจะถึงแสนไหมวันนี้ครับมาลุ้นกันเลยคนต่อไปไม้นนทพันธ์10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับภาวะที่พ้นความสามารถที่ใครจะป้องกันได้
เหตุ อุบัติภัย
ไม่ใช่ครับภาวะที่พ้นความสามารถที่ใครจะป้องกันได้
เหตุ อุทกภัย
ไม่ใช่ครับหมดเวลาครับ
เหตุโอ้ย
หญิงแย้ตอบได้ไหม
เหตุสุดวิสัย
ถูกต้องครับเหตุสุดวิสัย
ได้จมูกไปแล้วเว้ย
และวันนี้ผู้ชนะในรอบควิกลาวได้แก่หญิงแย้ 96,000 บาท
จมูกใหม่เว้ย เฮ้ย
กาแฟ กาแฟรอด้วย รอแป๊บนึง
โอ้โห เรียกว่าดวลกันอย่างแบบสุดจริงๆ ฝากผลงานสักนิดหนึ่งสำหรับไม้
ก็ตอนนี้มีละครทางช่องเจ็ดสีนะครับรอยอาฆาตครับแล้วก็สวยซ่อนคมครับแล้วตอนนี้ก็เป็นพิธีกรรายการอยู่ครับ
ใช่
ทางช่องเจ็ดสีร้องเล่นเต้นยกครัวนะครับ
ติดตามผลงานของไม้กันได้
เดี๋ยวพูดไม่ถูก
ตอนนี้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
เอาละมาลุ้นกันครับว่าไม้จะมีลีลาเหมือนเดิมในการตกหรือเปล่า จะมีคำประจำสำหรับไม้ ถ้าพร้อมเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ
คือเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้แต่แย้เป็นผู้ชนะ
ครับ
ดังนั้นแย้ก็ไปได้เลยใช่ไหมคะ
ไปได้ ไปได้แต่ฟังก่อน
อะไรอ่ะ ป้า ตกคำเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
ไม่ต้องหลายตก นับ1 2 3เชิญครับ ครับ ครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยข้าวโพดอบกรอบตาทวิสโกวาสลีนอาหารเช้าซีเรียล whole grain เนสเล่โกโก้ครันช์แบรนด์วีต้าเบอรี่และยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลครับ กลับมาพบความสุขแบบนี้ได้ใหม่นะครับ ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสบดี 18:20 น.ทางช่อง 7 HD กับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่ สวัสดีครับ